สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกังวลอยู่นะครับว่า เอ๊ะเราสื่อสารในทีมยังไงดีนะ ไม่ให้เอ่อไม่ให้คนมองว่าเราเป็นหัวหน้าสไตล์แบบสั่งๆอย่างเดียว หรือที่เขาอาจจะเรียกกันแรงๆว่าเผด็จการในที่ทำงานนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแต่ก็สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเราก็ไปเอ่อรวบรวมข้อมูลมานะครับ ทั้งจากบทความแนวทางปฏิบัติเรื่องภาวะผู้นำ การสื่อสารที่ดี การฟังแบบเอ่อ active listening แล้วก็เทคนิคการตั้งคำถามด้วยครับ
อืม ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดเอาเทคนิคที่มันใช้ได้จริงออกมานะครับ เพื่อให้ทีมทำงานกันได้เอ่อราบรื่นขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น
ค่ะ
เพราะจากที่ดูๆมาเนี่ยแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็ชี้ตรงกันนะครับว่าสไตล์การนำที่แบบเน้นใช้อำนาจมากๆเนี่ยเอ่อมันมีผลเสียนะ
ใช่ค่ะ มีผลเสียเยอะเลย
ครับ ทั้งเรื่องขวัญกำลังใจที่อาจจะลดลง หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ค่อยเกิด หรือบางทีก็เกิดความไม่ไว้ใจกันในทีมไปเลย
เนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่นั้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันไปต่อไปถึงไหนครับ
มันส่งผลไปถึงเรื่องเออนวัตกรรมเลยนะคะ ความสามารถในการสร้างสิ่งใหม่ ๆ ขององค์กรนะคะ คือพอคนไม่กล้าเสนอไอเดีย ไม่กล้าคิดต่าง ศักยภาพจริง ๆ ของทีมมันก็เหมือนถูกจำกัดเอาไว้
อ๋อ เหมือนรอรับคำสั่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ รอรับคำสั่งอย่างเดียวก็น่าเสียดายนะคะ เพราะจริง ๆ ทีมอาจจะมีศักยภาพมากกว่านั้นเยอะเลย
แล้วแล้วทางแก้ล่ะครับ พอจะมีแนวทางไหมครับ ว่าจะปรับจะเลี่ยงการสื่อสารแบบนั้นยังไงดี
มีค่ะ มีหลายแนวทางเลย
ครับ
อย่างแรกที่ผมเห็นว่าเขาเน้นกันมากเลย คือเรื่องการฟังอย่างตั้งใจ หรือ active listening เนี่ยค่ะ
อืม ใช่เลยค่ะ active listening
ซึ่งมันไม่ใช่แค่แบบเอ่อได้ยินเสียงผ่านๆไปนะคะแต่แต่มันคือการพยายามทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าเอออีกฝ่ายเขากำลังคิดอะไร รู้สึกยังไง เขามองเรื่องนี้แบบไหน
ครับ ต้องใส่ใจจริง ๆ ใช่ครับ ต้องใส่ใจเต็มที่เลย อาจจะสบตาบ้าง แสดงท่าทีว่าเราฟังอยู่ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือการสะท้อนสิ่งที่เราเข้าใจกลับไปด้วย
อ๋อ หมายถึงทวนความเข้าใจครับ
ครับ ประมาณนั้นครับ แต่ไม่ใช่เพื่อไปตัดสินเขานะครับ แค่เช็คว่า เออ เราเข้าใจตรงกันจริง ๆ นะ มันเหมือนเปลี่ยนโฟกัสจากที่รอจะพูดสวนไป เป็นพยายามเข้าใจเขาก่อน
อันนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะสิ่งที่ทำให้ active listening มัน work มากในบริบทนี้คือ มันไปสร้างความไว้วางใจโดยตรงเลย
อ่าฮะ
ลองคิดดูนะคะ ถ้าทีมรู้สึกว่า เออหัวหน้าฟังเราจริง ๆ นะ ฟังอย่างเข้าใจ ไม่ใช่แค่รอจะแย้งเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้ตัวเองมีคุณค่า เสียงตัวเองมีความหมาย
รู้สึกปลอดภัยขึ้น
ใช่ค่ะ รู้สึกปลอดภัยที่จะพูดที่จะแสดงความเห็น ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่แบบตรงข้ามเลยกับการทำงานใต้แรงกดดันจากอำนาจ การฟังแบบนี้มันเหมือนเปิดประตูให้คุยกันได้จริงใจมากขึ้น เปิดอกมากขึ้น ลดกำแพงไปได้เยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อีกอันที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลย
ครับ
คือเรื่องการตั้งคำถามปลายเปิดค่ะ
อ๋อคำถามปลายเปิด อันนี้ต่างจากคำถามปลายปิดยังไงนะครับ
คำถามปลายปิดส่วนใหญ่ก็จะได้คำตอบสั้นๆ ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ หรือเป็นข้อมูลดิบๆ ไปเลย
ครับ เช่น เสร็จหรือยัง อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แต่คำถามปลายเปิดเนี่ย มันออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้คนตอบได้คิด ได้อธิบาย ได้แสดงความเห็นที่มันลึกซึ้งขึ้น
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างเช่น แทนที่เราจะถามว่าโปรเจกต์นี้จะเสร็จทัน deadline ไหม ซึ่งฟังดูอาจจะเอ่อเหมือน
กดดันนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนไล่บี้หน่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นมองว่าความท้าทายหลักๆ ของโปรเจกต์นี้คืออะไรบ้างคะ หรือมีตรงไหนที่อยากให้เราช่วยสนับสนุนเพื่อให้งานเดินหน้าได้ดีขึ้นบ้างไหมคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันชวนคุยมากกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ มันชวนให้เกิดบทสนทนา แล้วประเด็นเนี้ยมันก็เชื่อมกับการลดภาพลักษณ์แบบใช้อำนาจโดยตรงเลยนะคะ
เชื่อมยังไงครับ
เพราะคำถามปลายเปิดเนี่ย มันเหมือนเราส่งสัญญาณไปว่าเออความคิดคุณสำคัญนะ เราอยากฟัง
อืม
มันเป็นการเชิญชวนให้ทีมเข้ามามีส่วนร่วม มาช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ปัญหา แสดงว่าเราให้เกียรติมุมมองของเขา ซึ่งมันต่างจากการชี้นิ้วสั่งแบบชัดเจนเลยค่ะ
จริงด้วยครับ
ค่ะ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีการอ้างถึงเอ่อเทคนิคการสื่อสารสำคัญสำคัญใช่ไหมคะ การตั้งคำถามที่มันกระตุ้นความคิดแบบนี้ล่ะค่ะ ถือเป็นหัวใจสำคัญอันหนึงเลยที่จะช่วยเสริมพลังให้ทีม ลดความขัดแย้ง แล้วก็ดึงศักยภาพของเขาออกมาได้เต็มที่ขึ้นค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ งั้นถ้าให้เอ่อสรุปกลยุทธ์สำคัญที่เราคุยกันมาก็คือ เริ่มจากรู้ตัวก่อน ตระหนักก่อนว่าการสื่อสารแบบเน้นอำนาจมันมีข้อเสียยังไง
ค่ะ อันดับแรกเลย
จากนั้นก็มาฝึกทักษะการฟังอย่างตั้งใจ เพื่อให้เข้าใจกันจริง ๆ แล้วก็หันมาใช้คำถามปลายเปิดบ่อยขึ้น เพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วม แล้วก็แสดงความเคารพความคิดเห็นของทีม
ใช่เลยค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยถ้ามองภาพใหญ่ ๆ มันก็คือการเปลี่ยนบทบาท จากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่คนสั่งงาน Commander
ค่ะ
ก็เปลี่ยนมาเป็นคนช่วยอำนวยความสะดวก Facilitator ให้ทีมทำงานได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการตระหนักว่าเอ่อประสิทธิภาพในทีมความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่สิ่งที่เราพูดหรือเนื้อหาอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่วิธีการที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลย เทคนิคอย่างการฟังอย่างใส่ใจ การเลือกใช้คำถามที่เปิดกว้างเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนง่าย ๆนะคะ
ครับ ดูเบสิก
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ มันทรงพลังมาก ในการสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจความร่วมมือ และมันก็ช่วยให้เราดูเป็นผู้นำที่เอ่อเข้าถึงง่ายขึ้นด้วย มากกว่าจะเป็นคนที่แบบจ้องแต่จะใช้อำนาจสั่งการอย่างเดียวค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะจบการคุยกันวันนี้ ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากเอ่ออยากทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คือนอกจากเทคนิคที่เราคุยกันไปแล้ว ทั้งเรื่องการฟังการตั้งคำถามเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า อคติบางอย่างที่เราไม่รู้ตัว ในสไตล์การสื่อสารส่วนตัวของเราเองเนี่ย
อคติโดยไม่รู้ตัว
unconscious bias ครับครับไอ้พวกนั้นแหละมันอาจจะกำลังสร้างการรับรู้ในใจคนอื่น ว่าเราใช้อำนาจ หรือกำลังสร้างระยะห่างกับทีม โดยที่เราเองอาจจะไม่เคยสังเกตเลยก็ได้ มันเป็นไปได้ไหมครับ